สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม โอ้ยติดอีกแล้วพี่น้อง วันนี้วันที่8นะครับท่านผู้ชม ยังไม่ใกล้ถึงวันหยุดเลยคือพากันเมียไว้แท้ แต่ว่าบ่มีรถกลับบ้านอย่างคันนี้นี่ อันนี้ก็รถส่งของ อันนี้ก็รถส่วนตัวเพิ่นนะครับ นั่นก็รถส่งของนะครับ น่าจะเป็นติดปกติ นะ อันนี้น่าจะเล่นโทรศัพท์นี่ พอใส่ใจขี้ นี่ครับ ก็ลงของเรียบร้อยครับ ด่านบางแก้วนะครับท่านผู้ชม จะเข้าด่านบางแก้วครับ ที่จริงติดตั้งนานแล้วแหละนะครับ พอก็มาเริ่มไทยนี่แหละ เฮ้ย โอ้ยนอ โอ้ยนอละทาง ฟังเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถติดอีกแล้ว ติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วครับติดแล้วเข้าซ้ายแล้วกัน เข้าซ้ายเข้าซ้ายโยกซ้ายโยกขวา เล่นซ้ายแหละแหงบ่ไหล แต่ผมสิมีแผน ผมสิเข้าดักหน้ารถคันนี้ ยืด โอ้ ดักบ่ได้พี่น้อง เงาบ่ครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการลงของนะครับตอนไปลงของนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ลงของนะครับไปลงของ ท่านผู้ชม พวกเจ้าเคยสังเกตเบิ่งว่ายามเขาไปลงของ มันแหกปากโวยวายจักมันฮ้องอีหยัง นะครับ ผมก็บ่รู้เรื่องนำหรอกครับ ฮ้องบ่ได้เรื่องนะฮ้องบ่ได้ความนะบ่จับใจความบ่ได้นะ จักเว้าเรื่องหยัง มันฮ้อนบ่มันเมื่อยบ่คือจั่งใด คือมันเป็นสไตล์เขา <laughs> ผมบ่ได้ซีเรียสเลยข่อยมีแต่หัวเราะใส่แหละ <laughs> สู้เว้าอีหยังเลยเหรอ นะครับ ขับรถเหนื่อยบ่ เฮ็ดแบกอยู่เบิดมือบ่ ยกอยู่เบิดมือบ่จั่งใด ไม่เข้าใจ แล้วเบิ่งมาดอยู่เทิงฟ้าพุ่น งึดหลาย จ่มให้คนลงของครับ จ่มให้พี่น้องฟังนะจ่มให้พวกเจ้าฟังนำ นะครับ จ่มให้พวกเจ้าฟังนำเนี่ยครับ ผมไม่ซีเรียสนะครับ ผมมีแต่หัวล้อใส่นะครับ แล้วก็ง่ายหน้าง่ายหลังก็บ่ได้ซีเรียสอีกครับ ผมบ่ได้แบกง่ายครับผมขับรถไป <laughs> ผมขับรถง่ายครับ บ่ได้หนักจักเม็ด ที่บอกเขาจอดดีๆจอดน้องนี่นี่ก็ได้แม่นบ่ ให้ลงท่านั่นท่านี่จังซี่ก็ได้ อันนี้บอก บ่รู้เรื่อง ผมมาจังซี่ล่ะ ผมบ่รู้เรื่องนะครับ เพราะว่าเสียงเครื่องรถมันก็ดังนะครับ หรือมันเขาจะหูตึงบ่ โอ้ รถบรรทุกล้อซ้าย โอ้มีหนึ่งก็มีสองครับ มีสองต้องมีสามนี่แต่ก็ เพียงสั้นนะครับ แม่นบ่โอ้ยแม่นอีหลี <laughs> นั่นหุดไปว่า โอ้ยเยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก เยี่ยมมากครับเลาะไปเลยหุ่นลงมาเรียนทั้งหลังหุ่น รถติดมากเลยครับก่อนเข้าด่านบางแก้วนะครับ ใกล้เที่ยวนี้ก็น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายจริงๆนะครับ ให้ลงมาก็อีกบ่มาอีกนะครับผมบอกไว้เลย ล่างรถเราว่าได้หยุดมีที่ไหน มีปีแรกเนี่ยปีแรกเลย มีที่นี่ที่เดียว <laughs> ล่างรถที่หยุดเราว่าได้หยุด เราแก้ส่งรูปไป ให้เจ้าล่างรถอยู่บริษัทมาอ้างนู่น เฮ้ย งึดหลาย ส่งมาอ้างแล้วผมไม่ได้หยุดน้ำเนาะ ไอ้นี่จอดเลยที่น่ะ เอาเข้าบริษัทโอ้ยจอดเงี้ยเจ้าของเลยเดี๋ยว ย่านอยู่เถอะ อุบัติเหตุว่าไม่ใช่นะ รถติดเข้าด่านนี่แหละครับ โรงพยาหุบโอนพยาบาล ผมว่าเลนขวาเลาะดีกว่าดิ เลนนี่เนี่ยมัน สิติดรถที่ว่าเขาขี่ซ้ายแต่ว่าเลนที่เขาสิไปนี่ช่องเขาสิไปนี่ผมว่ามันบ่ติดนะ โอ้ติดอยู่ดอกติดอยู่ติดอยู่พุ่น แม่นบ่ เอาเงินมาเลย ถ้าได้บอก ไล่ลงรถอยู่ ได้เลี้ยงได้เล้ายัง
พันสุดท้าย
เอาว่าพันสุดท้ายอย่างนั้น
เอาไปเรียนเนาะ
กดเงินมา 8,000 พี่น้อง 9,000 ถ้าได้ฮอดบ้านอยู่เหลือพันเดียว <laughs> โอ้กูละเงืดสู
เออก็บ่ได้กินหยังเด้อ
กินน้ำกันเหรอวะ อย่าซีเรียส นะครับก็จะเข้าไอ้ ด่าน รับบัตรมาแล้วนะครับขึ้นผู้เจ้าครับแต่ว่าพวกเจ้าบ่เห็นดอกผู้สาวอยู่นะครับเห็นแต่มือแหละ ส่วนมากด่านพวกนี้มีจะมีแต่ผู้ชาย ด่านผู้สาวนี่น่าจะ เห็นในใช่ละอัน นี่ยังกัน ไอ้ด่านทันยะด่านทับสร้าง พวกเนี้ยน่าจะเห็น น่าจะมีแต่ด่านพวกนี้ โอ้โหมาแล้วครับพี่ใหญ่เลาะมาแล้วด้วย พี่ใหญ่เรามาแล้วครับ เลาะสายมาเลยโอ้หลบไปพี่ใหญ่ก็กระจกไฟติแตก หลบมัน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  หลบให้หลบให้โอ้เก่ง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  <laughs> เนี่ยมันติดมองเนี่ย ติดมองเนี่ยแล้วเนี่ยรถมันตัดก็ว่าเลียนทางในตัดบ่ได้ นี่ครับเราจะไปทางนี้ เจ้าหล่อมาก็เจ้าไปพุ่นละหล่อมาโลดได้ เฮ้ย รถบ้านข่อยตัวนี้ไหม รถสารคามไหมรถบ้านเดียวกันเนี่ย <laughs> นั่งคิวนอนครับ ห้ามเยี่ยวนะ เข้าใจไหม ห้ามจูดนะ ถ้าปวดชูดลุกขึ้นมาเลย ถ้าบอกป๊าป๊า แล้วก็เยี่ยวใส่แม่เลย ถอดกางเกงออกปวดเยี่ยวไหม งานปวดเยี่ยวกัน ตัวงงงักคนเขี่ยปลอม ปวดเยี่ยวไหม <laughs> เดี๋ยวโอ้ยงามบักหลามาน้ำมึงเนี่ยพี่น้องนะครับ หน้ารถผมเพราะมัน อยู่ในโถส้วมหมดเลย <laughs> ผมขึ้นหลาย นี่นะครับ รถติดครับ รถติดครับรถติด แต่ว่าถือว่าติดนี่แหละขันมาได้ซ้ำนี่ก็ได้ เนาะ ถือว่าไม่ติด ถ้าไปทางมุ่นมันจะไป ถ้าเข้าผิดช่องนะครับ ไปทางมุ่นก็สิไปบางนาตราดนะครับลงไปถนนบางนาตราดกลับไปทางชลบุรีนะครับ แต่ของเขาสิไปกาญจนาภิเษกเรียนทางด่วนต้องมาช่องนี้นะครับถ้าไปเข้าช่องพุ่นนะครับก็ไปได้คือกันนะครับแต่ส่วนมากรถบรรทุกเขาจะเข้าช่องนี้นะครับ ถ้าเข้ารถอันนั้นจะเป็นช่องรถน้อย รถน้อยจะขึ้นสะพานนั่นเองมั้ย เนี่ยครับจะขึ้นสะพานตรงนี้แหละ ที่เขาเข้าช่องพุ่นนะครับ อยากไปไหนลูก หนูจะไปไหน โอ้ยร้านเขาขายวัสดุก่อสร้างนี่ไปอย่าง
เที่ยวอเมริกาเนาะรู้จักฮอดสถานท่องเที่ยว
ไปไหนลูก
จักฮอดห้าง
รถบรรทุกนะครับ10 ล้อขึ้นไปนะครับ115 บาท โอ้ผู้สาวนี่นะ เห็นป่ะ ผู้สาวผู้สาว ขอบคุณค่ะเอาตังไปเที่ยวอเมริกาบางนา bye bye ครับ bye bye <laughs> ลืมถามเพิ่นว่า เปิดให้เรียนฟรีมื้อใดเนาะ ไปเลยครับจวดพี่น้องจวด ผมก็บ่รู้จักเส้นทางในกรุงเทพเพราะบันไดเราพี่น้อง นะครับแต่ว่าก็ พอไปได้มาได้นะครับอาศัย GPS อาศัยหมู่พวกนำกันเนี่ยนะครับ อาศัยเพื่อนฝูงนะครับ ถามทางเพิ่นนะแต่ว่างานของผมส่วนมากอะเป็นแป้งเป็น ส่วนมากจะเป็นแป้งนะครับเป็นแป้งเป็นข้าวสารนะครับลงก็ลง ที่เดิมๆนะครับ สาไทยเนี่ยแถวท่าเรือเนี่ยคลองเตยเนี่ยเป็นที่แหละครับ แล้วแต่สถานการณ์ นะครับ นี่ครับผมกลับบ้านครับเที่ยวสุดท้ายแล้ว bye bye แล้วกรุงเทพ สงกรานต์แล้วยังว่ากัน บัดเนี่ย ผมหยุดหลังงัวเท่าแก่นะเบิ้ง พูดละวันที่20พอกัน นะครับผมคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับโอ้แม็กเจ้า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 